Don't leave the game ห้ามออกจากเกมนี้ ทำไมถึงห้ามออก มีประตู The last player standing the game get the key ก็คือว่าถ้าเราอยู่ใน game นี้เป็นคนสุดท้ายเนี่ย เราจะได้กุญแจมาเปิดประตูนี้ ซึ่งจะมีใครทำไหม อยากจะอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้อย่างเงี้ยหรอ ก็เลย Don't leave the game มี obby ให้เล่นฆ่าเวลาด้วย จะได้แบบไม่เบื่อที่เราต้องรอ แต่เราต้องรออีกกี่ชั่วโมงกี่วัน ถึงจะได้ แล้วการผ่าน obby แต่ละอันเนี่ยทำให้เราทำลายหัวใจของคนที่อยู่ในเซิร์ฟได้ด้วย อันนี้ที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย ถ้าเราผ่านได้เราจะได้หัวใจเพิ่ม1ดวง ส่วนอันนี้ถ้าเราผ่านได้เราจะลบหัวใจของคนในเซิร์ฟเนี่ยแบบสุ่ม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ารถโดนแล้วตาย เขาโดนเตะออกหรือเปล่า Hard Obby ถ้าสำเร็จเนี่ยจะลบ3หัวใจ โห ไหนลองสิ ก็ไม่คณามือเราเท่าไหร่หรอกน่าโอ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย แอบยากอยู่ แอบยากอยู่ ขอลบสัก3หัวใจ 3หัวใจเนี่ย ถ้าใครเคยโดนลบแล้วเนี่ย ตายได้เลยนะ ตายได้เลยนะ โอ้ย เราไง You are getting kicked เราโดนเตะไป 20-30 วิ ถ้าเวลามันหมดเนี่ย แปลว่าเราจะโดนเตะเปล่า โอ้ย จบแล้วครับทุกคน ก็ game นี้ก็จบแล้วนะครับ เอ้า ทำไมยังอยู่อ่ะ ยังไม่ไปอีกเหรอ ไปได้แล้ว game จบแล้ว ไม่เล่นแล้ว โดนเตะแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็ถ้ายังอยู่ ฝากกด subscribe กด like ให้ด้วย เราพูดจริงยังไม่ไปอีกเหรอ กด subscribe ยัง กดไลค์หรือยัง กดแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ เฮ้ย อยู่นานเกินไปแล้ว ไปได้แล้ว